สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉวีวรรณ ทองดีนุ้ยนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเนื้อหาวิชาการค้นคืนนะคะ ในหัวข้อนะคะ เครื่องมือการค้นหาค่ะค่ะนะคะในส่วนบทที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการค้นหาและการดึงข้อมูลนะคะ ไอ อาร์ คือการค้นคืน ค้นหาบนเว็บ เป็นกิจกรรมประจำวันของผู้คนมากมาย ทั่วโลกนะคะ การดึงข้อมูล การดึงข้อมูลจะหมายถึงเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลโครงสร้าง การวิเคราะห์ องค์กร การจัดเก็บข้อมูลและจุดสนใจหลักของ ไอ อาร์ นะคะ ตั้งแต่ยุค ห้าสิบ มีข้อความและเอกสารนะคะ สิ่งที่ต้องการค้นหา เช่นนะคะ ตัวอย่างหน้าเว็บ การโพสต์ในฟอร์ม และฐานข้อมูลนะคะ จะมีสองรูปแบบคือ แถวกับคอลัมน์นะคะ หรือ หรือแนว แนวตั้งนะคะ ซึ่งจะมีคีย์หลัก คีย์รอง เชื่อมต่อกัน ในส่วนตัวอักษรหรือข้อความนะคะการเปรียบเทียบข้อความค้นหากับข้อความในเอกสารและการพิจารณาว่าสิ่งใดที่ตรงกัน คือประเด็นหลักของการดึงข้อมูล และโครงสร้างหรือมิติการค้นคืนนะคะ ไอ อาร์ จะเป็นมากกว่าข้อความและเป็นมากกว่าการค้นเว็บนะคะ โครงสร้างหรือมิติการค้นคืนนะคะ จะมีสาม สามหลักหนึ่งนะคะ จะเป็นคอนเทนต์เนื้อหานะคะ เช่น เทคข้อความรูปภาพ สอง นะคะ เป็นแอปพลิเคชัน เช่น เว็บเสิร์ชนะคะ คือค้นหาเว็บ แล้วก็ สาม นะคะ เป็นงานนะคะ เช่น ค้นหาเฉพาะกิจนะคะ และความเกี่ยวข้องนะคะ ประเด็นการค้นคืน ความเกี่ยวข้องก็จะเป็นมันคืออะไร การตัดสินใจของหลายคนเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวข้องนะคะ และการดึงข้อมูลนะคะ จากการจัดอันดับข้อมูลที่ต้องการ การโต้ตอบกับผู้ใช้ และเครื่องมือการค้นหานะคะ ก็จะทันสมัยปกปิดและสามารถปรับขนาดได้นะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะได้สรุปมานะคะ ก็เพียงแค่นี้นะคะ ขอจบการนำเสนอนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ